只此今生就这样已足够。
ตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ด จุดพลิกผัน หลังจากหนิงเออเหมยจากไปแล้ว สีเฟิ่งเหนียนซึ่งอวนด้วยกลิ่นสุราเล็กน้อยก็เก็บกวาดโต๊ะหิน โจคังมาพร้อมกับเฉินอินฉุย ทั้งคู่ต่างมีสีหน้าหนักอึ้ง สีเฟิ่งเหนียนสังหรณ์ล่วงหน้า จึงบอกเป็นในให้ทั้งสองนั่งลง เฉินอินฉุยรายงานข่าวร้าย เถียนเหิงแม่ทัพหลักทัพม้าโยโจ แบ่งกำลังเป็นสองเส้นทาง ให้อีหลวนเตารองแม่ทัพนำทหารม้าสองหมื่น อ้อมเส้นทางและเร่งรุดไปยังนอกปากน้ำเต้าโยโจ ส่วนเถียนเหิงแม่ทัพชรานำทหารม้าหมื่นนายสกัดเกือกม้าเหล็กของเปยมังที่มาจากแนวพรมแดนสองเหลียว รบไปถอยไปสามครั้ง สุดท้ายเหลือเพียงกำลังสี่พันนาย ทั้งหมดพลีชีพที่เนินหัวไก่บริเวณรอยต่อระหว่างโยโจและเหอโจ เยียนเหวินหลวน ต้องโยกย้ายทหารราบแหลมคมหมื่นหกพันนายจากตอนเหนือของโยโจอย่างเร่งด่วน เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง แก่แนวป้องกันบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของโยโจ ในระหว่างนี้ ใช่หนันจอมพลประจำเขตสองไหวรั้งทัพไม่เคลื่อนไหว ตัดสินใจชมมองเพลิงไหม้จากอีกฝั่ง เป็นเหตุให้ทั้งเหอโจเหมือนกลายเป็นดินแดนว่างเปล่า ทัพม้าของหวังซุยดังเข้าสู่แดนไร้ผู้คน บุกทะลวงมาถึงประตูใหญ่ทางตะวันออกของโยโจ เฉินอินฉุยทอดถอนใจ แม้รู้นานแล้วว่าไม่อาจพึ่งพาราชสำนัก แต่ใช่นั้นที่กุมกำลังทหารสิบหมื่น ดีชั่วก็เป็นแขนซ้ายแขนขวาของกู้เจี้ยนถังมาก่อน สุดท้ายกระทั่งกลำศึกซึ่งหน้าสักครั้งพอเป็นพิธีก็ไม่มีความกล้า ไม่กระจ่างว่าเป็นความคิดของใช่หนัน หรือว่าหาหลินคนพลบัญชาการคนใหม่ได้รับคำสั่งลับๆจากนครหลวง โจคังแค่นเสียงเฮ่ออย่างเย็นชา ไม่ต่างกันหรอก ใช่หนันเป็นสุนัขที่กู้เจี้ยนถังเลี้ยงไว้ด้านนอก ตัวกู้เจี้ยนถังเองก็ดีไปถึงไหนเล่า ก็เป็นสุนัขที่สกุลเจ้าโยนไปไว้ที่สองเหลียว คราวนี้ หลบเลี่ยงไม่ยอมรับประเคนเหอโจให้หวังซุย คาดว่าชัยหนันและหานหลินนัดแนะกันแล้ว ราชสำนักหวังให้เปยเหลียงเป็นคนตาย กู้เจี้ยนถังก็คิดรักษากำลัง จะได้ต่อรองกับสกุลเจ้าในภายหน้า ตอนนี้กำลังพลสายหลักในมือของกู้เจี้ยนถัง ก็มีทัพตัวเยียนของถังเทียซวงที่นับว่าพอไปได้ หากกำลังดั้งเดิมของชัยหนันเสียหายครั้งใหญ่ ชาตินี้ก็ไม่ต้องคิดกลับเมืองไทอันอย่างมีหน้ามีตาแล้ว สีเฟิงเหนียนสายหน้าและกล่าวว่า อันที่จริงใช่นั้นเคยแจ้งแก่หานหลินแล้ว ทั้งสองต่างคิดจะสู้ศึกครั้งนี้ แต่หานหลินอยากต่อตีทันที ใช่นั้นจะรอจดหมายลับจากกู้เจี้ยนถังก่อน เฉินอินฉุยและโจคังต่างมองหน้ากัน โจคังร้อนใจ เก็บวาจาไม่อยู่ กดเสียงเบาถามอย่างสงสัยใคร่ทราบ ท่านอ๋อง นี่คือข่าวจากห้องเรียดน้ำหรือ สีเฟิงเหนียนยิ้มและตอบว่า ก่อนหน้านี้ที่หมู่บ้านเถาสู่เชิงเขาบูตึง ข้าได้พบบุตรชายของอินเม่าชุนและหานหลิน จึงทำข้อตกลงกัน คราวนี้หานหลินเปิดเผยเจตนาที่แท้จริงของส่วนกลางของนครหลวงให้รับรู้ นับว่าแสดงความจริงใจต่อเปยเหลียง โจคังประหลาดใจ แปลกประหลาดนัก หรือว่าสมองของเด็กน้อยสกุลเจ้ากับกู้เจี้ยนถังจะถูกประตูหนีบ ฉะไหนเปลี่ยนนิสัยกระทันหัน กลายเป็นพระโพธิสัตว์แผ่เมตตาต่อผู้คน สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเปิดโปงลิขิตสวรรค์ กู้เจี้ยนถังจะรบเพราะสถานการณ์บังคับ ไม่กล่าวถึงบุญคุณความแค้นกับหวังซุยราชบุตรเขยของตงเยีย คราวนี้หวังซุยสายอาจอาจออกจากแนวรบตะวันออก เท่ากับตบหน้าแก่ๆของกู้เจี้ยนถังอย่างโจ่งแจ้ง ต่อให้กู้เจี้ยนถังอดทนอดกลั้นได้ แต่ก็ต้องคำนึงถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ของทั้งผู้คนทั้งระดับบนและล่างในราชสำนักและในหมู่ราษฎร จะให้ใช่หนันลงมือช้าสักหน่อย ข้าคาดเดาว่าเพื่อให้ประสานงานกับทัพชายแดนสองเหลียวและต่อสู้ครั้งใหญ่ แต่ก่อนการต่อสู้นั้น ย่อมต้องให้หวังซุยสู้ไม่เลิกลากับทัพรักษาการโยโจสักระยะ เขาและใช่หนันจะได้เป็นชาวประมงคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ สำหรับกู้เจี้ยนถัง โอกาสครั้งนี้ช่างดีเหลือเกินแล้ว ทันทีที่ทำสำเร็จ จากสถานการณ์คุมเชิงกันมาอย่างยาวนานเพราะมีกำลังพอๆกันของสองราชวงศ์บริเวณสองเหลียว จะกลายเป็นสองเหลียวได้เปรียบ ส่วนทางราชสำนักนั้น หานหลินไม่ได้เอ่ยอันใดมาก ข้าได้แต่ขบคิดความในแฝงในคำพูด เหมือนว่าในการประชุมท้องพระโรงย่อย มีคนเสนอกลยุทธ์ที่เปี่ยมด้วยการรุก จะให้จี้โจและเหอโจเป็นเหยื่อล่อศัตรูให้บุกลึกเข้ามา เพื่อให้แผนการลุล่วง ไม่เพียงแค่ใช่นั้น หยวนถิงซันที่เหลือเพียงกองกำลังส่วนตัวของป้อมหานป่าสกุลหลี่ และหานฟางรองแม่ทัพจี้โจที่เพิ่งพังงาดขึ้นในระยะนี้ จะกลายเป็นเบี้ยที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง โจคังจู้ปากเอ่ยว่า เป็นการทุ่มครั้งใหญ่อย่างยากพบเห็นของเมืองไทอัน ท่านอ๋อง พวกตาแก่หมาหวงก้างอย่างเจ้าเหวยและหยางเซินซิง น่าจะไม่มีความสามารถวางเบี้ยแบบนี้กระมัง สีเฟิ่งเหนียนลังเลไปครู่หนึ่ง สีหน้าหมองมน มีสามคนที่ข้าสงสัย หนึ่งคือเฉินวังที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการ สองคือซุนอินที่เพิ่งม้วนเสือจากสถาบันการศึกษาสูงสุด และลู่สี่ที่เพิ่งเปลี่ยนนายพระจากข้างกายเจ้าสินจิ้งอันอ๋องเข้านครหลวง ต้องเป็นแผนการของหนึ่งในสามคนนี้แน่นอน เพียงแต่หลังจากเสนอแผนการนี้แล้ว หากฉีหยางหลงและหวนสู้ไม่เห็นชอบ เจ้าโย่หลิงและอินเม่าชนไม่ประสานงาน ย่อมไม่มีทางถ่ายทอดมาถึงหาหลินที่อยู่ต่างถิ่นได้ โจคังทำหน้าแปลกประหลาด ฉะไหนฟังแล้วเปยเหลียงเราได้รับน้ำใจใหญ่เทียมฟ้า สีเฟิงเหนียนเอ่ยเยาว่า ไม่อาจกล่าวแบบนั้น เมืองไทอันเหมือนเด็กเวนตะไลเอาแต่ใจ จู่ๆวันหนึ่งก็รู้จักคำนึงถึงสถานการณ์โดยรวมขึ้นมาบ้าง แม้ว่าทำไปเพราะรักษาผลประโยชน์ตนเอง แต่ผู้ใหญ่รอบข้างต่างรู้สึกผิดจากที่คาด เฉินอินฉุยหัวเราะและกล่าวอย่างกังวลว่า ทัพใหญ่หวังซุยกดดันชายแดน จะส่งผลกระทบต่อการศึกปากน้ำเต้าหรือไม่ สีเฟิงเหนียนพยักหน้า ย่อมมีผลกระทบแต่หวังซุยยังคงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ใหญ่ไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้าย หวังซุยอาจไม่เคยมีความคิดนี้ หยางหยวนจาน หลิวกุย และหวงซ่งผู่ ล้วนเป็นหินขวางทางในการกุมอำนาจทางการทหารของหวังซุย หวังซุยมาช่วยโยโจก่อนอย่างมองสถานการณ์ออกล่วงหน้า นับว่าพออธิบายต่อหญิงแก่และไท่ผิงลิ่งได้แล้ว ดูไปเถอะ ขอเพียงแนวรบตะวันออกของเปยมังถูกกู้เจี้ยนถังฉุดลงปลักโคลน ผนวกกับความพ่ายแพ้ย่อยยับของทัพใหญ่หยางหยวนจาน หวังซุยแม่ทัพผู้บัญชาการหลักของแนวรบ ย่อมผงาดขึ้นเป็นบุคคลมีอำนาจไม่แพ้ตงจัว รอถึงวันนั้น ถึงเป็นจุดเริ่มต้นสำแดงฝีมือของหวังซุยอย่างแท้จริง เฉินอินฉุยเอ่ยอย่างปลดปลง เมืองหูโถเสียไปอย่างไม่ถูกเวลา แต่ก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ หลิวจี้หนูทำดีเพียงพอแล้ว กลำศึกมาถึงขั้นนี้ ก็ต้องดูว่าฝ่ายใดทนได้มากกว่า ในแผนการของนักวางแผนรุ่นหลี่อี้ซันและแม่ทัพชั้นนำอย่างเยียนหวนหลวน แม้เคยสมมติว่า เปยหมั่งจะระดมกำลังทั้งแผ่นดินลงใต้โจมตีเปยเหลียง แต่ว่าโดยรวมจะบุกจากช่องทางไหนนั้นยังไม่อาจระบุ ตัดหลิงโจวที่อยู่ด้านหลังออก สองสมรภูมิอย่างหลิวโจวและโยโจ เด่นชัดว่าเหมาะสมต่อเหตุผลกว่าเหลียงโจวที่มีกำลังทหารสูงสุด แต่ว่าตงจัวกระทำผิดจากที่คาดการถึงสองครั้ง ก่อนอื่น เคลื่อนทัพเป็นสามเส้นทางกดดันชายแดน ลดทอนสถานการณ์กำลังรบได้เปรียบในโจหนึ่งของทัพอาชาเหล็ก ยังทำให้ทัพชายแดนเปยเหลียง ต้องเล่นกลับไปกลับมาบนเส้นทางเดินม้าที่เปยเหลียงสร้างไว้จนเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นตงจัวประจำการทัพเส้นทางสายกลาง ทุ่มเทสุดกำลังโดยไม่คำนึงถึงความสูญเสียโจมตีเมืองหูโถ สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสียงเรียบ อันที่จริงการศึกระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง เกิดจุดพลิกผันสองครั้ง ครั้งแรก คือตอนที่เว่ยเหลียงแม่ทัพหลักของทหารม้าเถี่ยฟูหลิงเคลื่อนพลออกไปโดยพละการและหลงกล ถูกทหารม้า แปดพัน นายของเปยมังดักซุ่ม อันที่จริงสองฝ่ายต่างวางกำลังดักซุ่มอยู่ ตอนนี้เรามองย้อนกลับไปความอยากอาหารของตงจัวมีมากอย่างแท้จริง น่าเสียดายว่าชี่ฝูลงกวนเข้าแทรก ทำเสียแผนของทั้งสองฝ่ายแต่ก็ช่วยให้เปยเหลียงรอดพ้นเคราะห์ภัย จุดพลิกผันที่สอง คือตงจัวพยายามเจาะช่องหลิวโจอีกครั้ง ให้ทัพส่วนตัวสกุลตงหลายหมื่นนายแยกจากทัพเส้นทางสายกลาง แต่ถูกทัพม้า แปดพัน นายของฉูลู่ซันสกัดไว้ เดิมที ข้าคิดว่าปากน้ำเต้าจะเป็นจุดพลิกผันที่สาม ที่ทำให้เปยเหลียงเป็นฝ่ายรุก สีเฟิงเหนียนยิ้มหยันตนเอง พูดเรื่องพวกนี้ตอนนี้เหมือนว่าไม่มีความหมายแล้ว เฉินอินฉุยเอ่ยสีหน้าจริงจัง กะโหลกเกือบยี่สิบหมื่นของพวกป่าเถื่อนเปยมัง ยังรวมถึงกะโหลกของหยางหยวนจ้านด้วย ท่านอ๋องจะไม่มีความหมายได้อย่างไร สีเฟิงเหนียนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยเชื่องช้าว่า ในเมื่อโจคังเป็นฝ่ายมาหาข้าเช่นนั้นข้าจะเอ่ยตามตรงแล้ว โจคังเอ่ยอย่างไม่พอใจ จะทุบตีต่อว่าท่านอ๋องเชิญตามสบาย วันนี้ข้ายังเข้ามาในเรือนแห่งนี้ได้ ไม่กินน้ำแกงปิดประตู ข้าก็พอใจยิ่งแล้ว สีเฟิงเหนียนโบกมือแล้วเอ่ยว่า ทางด้านทัพม้า ตอนนี้นอกด่านเหลียงโจมีทัพม้าฝ่ายซ้ายสามหมื่นนายที่เจ้ารวบรวมไว้ ทัพสถูปเหล็กของฉีตังกัว และทัพม้าขนนกขาวของหยวนหนันถิง รวมกับทัพม้าฝ่ายขวาที่กระจัดกระจายของเหอจ้งฮูสี่หมื่นนาย รวมทั้งหมดแปดหมื่นกว่านาย กล่าวได้ว่ากำลังรบส่วนมากของทัพม้าชายแดนเปยเหลียงอยู่ที่นี่แล้ว ทางด้านทัพทหารดาบ ตัดกำลังทหารที่เข้าสู่ด่านไหวหยาง และสองฐานที่มั่นหลิวหยากับเทียฟูหลิง ในมือของกู้ต้าจูยังมีสามหมื่นนาย แม้ทัพเฉินที่อยู่ตรงนี้ก็นำทหารราบโยโจมาส่วนหนึ่ง เจ้าไม่อยากหดหัวในจ้งจงก็ไม่ผิด แต่กู้ต้าจูกังวลเรื่องกำลังทหารสามหมื่นนายของทัพม้าฝ่ายซ้ายเข้าแลกด้วยชีวิตก็ยิ่งไม่ผิด กู้ต้าจูกล่าวไว้ได้ตรงประเด็นสำคัญ ตอนนี้ไม่ว่าใคร ไม่ว่ากำลังพลใด ล้วนตายนอกด่านเหลียงโจได้ ขอแค่ทำให้เมืองใหม่สร้างเสร็จก่อนเข้าฤดูสารทของปีที่สามแห่งราชศกเสียงฝู ถึงนับว่าตายยังมีความหมาย ฉะนั้นต่อไป ให้ด่านไหวหยางและจ้งจง ต่างเป็นศูนย์บัญชาการรุกรับ ก็จำเป็นต้องดำเนินการตามวัตถุประสงค์นี้ สีเฟิงเหนียนรินสุราเต็มจอก แต่ปลายนิ้วจุ่มสุราในจอก แล้วชี้แต่กอดลากเส้นบนหน้าโต๊ะอย่างรวดเร็ว แนวป้องกันแรกที่สมบูรณ์ของเหลียงโจ มีเมืองหูโถเป็นจุดศูนย์กลาง ด้านหลังค่อนไปทางซ้ายและขวา คือเมืองฐานที่มั่นหลิวหยาและเทียฝูหลิง ลากเส้นจากเมืองหูโถไปเชื่อมกับเมืองฐานที่มั่นหลิวหยาและเทียฝูหลิง จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แนวป้องกันที่สองซึ่งมีด่านไหวหยางเป็นศูนย์กลาง ด้านหลังค่อนไปทางซ้ายและขวา คือด่านจ้งจงและชิงเหอ ลากเส้นจากด่านไหวหยางไปเชื่อมกับด่านจ้งจงและด่านชิงเหอจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อให้เมืองหูโถเสียการป้องกัน ก็ไม่ทำให้พ่ายแพ้ทั้งกระดาน ตอนนี้ไม่มีเมืองหูโถเป็นหนามยอกออก ทัพใหญ่เปยมังอยู่ในรูปแบบแผ่ออกทั้งกระดาน ตอนนี้ตัดจ้งจงออก ด่านไหวหยาง เมืองฐานที่มั่นหลิวหยา เทียฝูหลิงและด่านชิงเหอ เผชิญหน้ากับการโจมตีเมืองของทัพทหารราบเปยมัง ในสายตาข้า เสียเมืองฐานที่มั่นหลิวหยาและเทียฝูหลิงนั้นได้ ถึงขั้นรักษาการด่านไหวหยางไว้ไม่อยู่ก็ได้ มีแค่ด่านชิงเหอที่ไม่อาจตกอยู่ในมือข้าศึก หากเสียด่านชิงเหอที่ควบคุมประตูตะวันตกของเหลียงโจว ไม่เพียงทัพม้าที่กระจัดกระจายตามที่ต่างๆของเหอจ้งหู จำเป็นต้องหดร่นกลับมารวมตัวกัน ยังทำให้ตงจัวคิดตีหลิวโจอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ดังนั้นโจคัง เจ้าต้องช่วยด่านชิงเหออย่างเร่งด่วน สกัดทัพม้าตงจัวที่แยกกันเคลื่อนกำลังแล้ว ไม่เพียงต้องขวางไม่ให้บุกยาวลงใต้ได้ราบรื่น ยังต้องฉวยโอกาสเขมือบทัพม้าที่มีกำลังพลมากกว่าสี่หมื่นนายสายนี้ เพื่อการนี้ ข้าจะให้หยวนหนันถิงโยกย้ายกึ่งหนึ่งของทัพม้าขนนกขาวไปประสานงานกับเจ้า สร้างสถานการณ์ได้เปรียบทางกำลังทหารของฝ่ายเราบริเวณชิงเหอ โจคังขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ ขนแทรกกู้ทางจงจง โจคังสังเกตเห็นสายตาไม่ชอบมาพากลที่ปลายมาของสีเฟิ่งเหนียน จึงรีบเปลี่ยนคำเรียก ผู้บังคับการกู้จะกดดันมากเกินไปหรือไม่ มีแค่ทัพสถูปเหล็ก หกพัน นายและทัพม้าขนนกขาวกึ่งหนึ่ง เรียกได้ว่าการศึกของจงจงเสียอำนาจในการรุกทั้งหมด สีเฟิ่งเหนียนปลายตามองโจคังปลาดหนึ่ง ก่อนเอ่ยเสียงทุ้ม กู้ต้าจู่ ทำให้ทัพฐานราบจ้งจงกลายเป็นเต่าหดหัวถูกตี จึงต้องชดเชยด้วยการทำให้เจ้าได้ห่อทะยานในสมรภูมิชิงเหอ โจคังนิ่งเงียบไม่เอ่ยคำ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเตือนว่า เปยเหลียงสนใจความสำเร็จและความสูญเสียของด่านชิงเหอไม่มีใดเปรียบ เกินครึ่งตงจัวก็ดูออก ด่านชิงเหอ จะเป็นแผนลวงให้พวกเราเสริมกำลังเข้าไปช่วยเหลือจากการปิดล้อมหรือไม่ ต้องให้ทัพม้าฝ่ายซ้ายของพวกเจ้าไปถึงสนามรบแล้วค่อยวินิจฉัย ถึงตอนนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้าจะอดทน ไม่คลาชีวิตศัตรูหลายพันถึงหมื่นเพื่อความชอบทางการทหาร เพราะหากถูกกำลังหลักของทัพม้าเปยมังขวางไว้ เจ้าย่อมเข้าใจดีว่า ไม่มีผู้ใดมีอิทธิฤทธิศาสตร์เม็ดถั่วเป็นรีผล ไม่มีผู้ใดทุ่มทัพม้าสามหมื่นนายเข้าสมรภูมิให้เจ้าได้อีก ยิ่งกว่านั้น หากทัพม้าฝ่ายซ้ายและกึ่งหนึ่งของทัพม้าขุนนกขาวถูกเปยมังล้อม อย่าว่าแต่ด่านชิงเหอ ด่านจงจงก็ไม่ต้องรักษาการแล้ว ข้า กู้ต้าจู่ ยังมีแม่ทัพเฉินอินฉุย คงได้แต่ล่าถอยรวดเดียวไปยังทัพของเหอจ้งหู ยิ่งกว่านั้น ด้านหลังมีเพียงเมืองที่เพิ่งก่อสร้างได้ไม่นานเท่านั้น โจคังถามขึ้นว่า สมรภูมิด่านชิงเหอ เป้าหมายของฝ่ายเราและฝ่ายศัตรูไม่ถือว่าซ่อนเร้นปกปิด เชื่อว่าด้วยสายตาของตงจัว ล้อมจุดหนึ่งเพื่อล่อให้ฝ่ายเราส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือมีโอกาสเป็นไปได้สูงยิ่ง อย่างมากก็ไม่คาดว่า ทัพม้าฝ่ายซ้ายสามหมื่นนายของพวกเราจะเคลื่อนกำลังออกทั้งหมด ถึงขั้นทัพม้าขนนกขาวก็ร่วมมือ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านอ๋อง อย่างนั้นพวกเรากำหนดเป้าหมายไว้ที่กองกำลังที่ดักซุ่มอยู่ของเปยมัง ข้าเชื่อมั่นในพลหน้าไม้สัญจรของพวกเรา ในถิ่นของเราเองย่อมเสาะหาทางหนีทีไล่ของพวกป่าเถื่อนเปยมังออกมาได้ ยิ่งกว่านั้นต่อให้พบกันในทางแคบ ต้องเข็นฆ่าสังหารตัวต่อตัว ผลคอกอีกาของตงจัวไม่มีคุณสมบัติพอ ท่านอ๋องโปรดวางใจ ข้าโจคังไม่ทำตามอำเภอใจเด็ดขาด เชื่อฟังกู้ต้าจู่นั่น การเข็นฆ่าสังหารของทัพม้าฝ่ายซ้ายทั้งหมด ให้ถือหลักรักษากำลังทหารเป็นสำคัญ สีเฟิ่งเหนียนสายหน้าโดยไม่ลังเล สู่รบในชิงเหอครั้งนี้ แค่พยายามเต็มที่ไม่ให้เราเป็นฝ่ายรับจนเกินไป ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากใช้กลยุทธ์คับขันอันตราย ไม่ใช่ว่าไม่อยากเดิมพันบนสนามรบกับตงจัวสักครั้ง แต่ว่าทำไม่ได้ เปยมังเดิมพันไหว พ่ายแพ้ได้ อย่างน้อยที่สุดก็เดิมพันแพ้อีกครั้ง แต่ว่าสำหรับพวกเราไม่มีโอกาสสักครั้งให้สิ้นเปลือง กล่าวถึงตรงนี้ สีเฟิ่งเหนียนก็ยิ้มถามว่า แม่ทัพโจ คางคกอยากรักษาชีวิต อสรพิษอยากอิ่มท้อง รู้สึกอัดอั้นตันใจหรือไม่ โจคังหัวร่อฮือฮือ รู้สึกรำคาญใจบ้างเล็กน้อย แต่ดีชั่วก็เป็นทหารเก่าติดตามแม่ทัพใหญ่ คลุกคลีในกองโลหิตชนชิว ย่อมรู้จักหนักเบา แต่เอ่ยจากใจจริง หลังจากมาถึงเปยเหลียงแล้ว ก็ทำการราบรื่นผ่านมาหลายปีแล้ว หากครั้งนี้ไม่ใช่ว่าท่านอ๋องมาด่านจ้งจง กู้ต้าจู่ใช่ว่าจะห้ามข้าได้ เฉินอินฉุยซึ่งแต่ใดมาก็พูดหน่อย เอ่ยเหมือนขบคิด ต้องสำรวจตนอย่างแท้จริง เรื่องในหอประชุม ท่านอ๋องก็เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูตนเองแล้ว นอกจากผู้บังคับการกู เก่งว่ากระทั่งข้าก็กล้ำกลืนความอัดอั้นตันใจนี้ไม่ลง ยี่สิบปีมานี้ สมรภูมิที่กำลังพลเกินเหมือนระหว่างเปยเหลียงกับพวกป่าเถื่อนเปยมัง พวกเราไม่เคยพ่ายแพ้สักครั้ง ดังนั้นเสียเมืองหูโถไปคราวนี้ ทำให้ผลการรบที่ได้ครองในมือจากปากน้ำเต้าลดทอนลงไปมาก พวกเราจึงมึนงงไปชั่วขณะ หากพลิกสถานการณ์กลับมาไม่ได้ พวกเราอาจเสียเปรียบครั้งใหญ่แล้ว ท่านอ๋อง มิใช่ว่าข้าเฉินอินฉุยยกยอ แต่ท่านอ๋องมาได้ทันการพอดี ขณะที่สีเฟิ่งเหนียนส่งโจคังและเฉินอินฉุยไปถึงหน้าประตู ก็เอ่ยกับโจคังอย่างไม่มีที่มาที่ไปว่า หากว่าตงจัว วางกองกำลังดักซุ่มขนาดใหญ่กองสองกองหรือมากกว่านั้นไว้ที่ด่านชิงเหอ ให้ทัพม้าฝ่ายซ้าย ลองพิจารณาล่าถอยไปทางตะวันตก หากไม่ได้จริงๆก็อ้อมกลับมาด่านจ้งจง โจคังอึ้งงันไปตรงนั้น ทางตะวันตกหรือ เลยไปทางตะวันตกอีกไม่ไกลก็คือพรมแดนของหลิวโจวแล้วไม่ใช่หรือ สีเฟิ่งเหนียนไม่เอ่ยคำ โจคังสองตาสว่างวาบ ถามอย่างระมัดระวัง ท่านอ๋อง หมายความว่าการรบที่หลิวโจวพวกเราปราบได้หรือ สีเฟิ่งเหนียนหัวร่อเสียงเบา โคเจียงไหวและสือฝูล้วนเป็นแม่ทัพที่ต้านทานคลื่นคลั่งได้ ส่วนพวกเขาจะทำได้หรือไม่ จะทำให้ศึกระหว่างเปยเหลียงและเปยมังที่สมรภูมิชิงเหอกลายเป็นจุดพลิกผันที่สามได้หรือไม่ ให้พวกเราล้างตารอชมก็แล้วกัน